สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมา เล่นแพนด้านะ สอนเล่นแพนด้าใน 10 นาทีนะ สั้นๆ ก็วันนี้ก็เป็นแพนด้าป่านะ ก็ อยู่ในโหมด solo rank นะ ก็คือกด rank คนเดียวนะ อยู่ใน rank ประมาณ Com 2นะ Commander 2ดาบเราออกดาบฟาร์มเนี่ยออกเป็น Soul Reaver นะ สีแดง แล้วก็ต้นเกมเราจะออกเป็นรองเท้าวิ่งไวนะทุกคน รองเท้าวิ่งไว เนี่ยเปลี่ยนเป็นรองเท้าวิ่งไวนะ เพื่อที่จะทำการเอามาไล่ gank ตามเลนต่างๆนะทุกคน ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ ฟาร์มตามหลุมในป่าไปนะ ฟาร์มหลุมในป่าไป แล้วก็พยายามเช็ค map ดูด้วย มาดักนะ ถ้าดักแล้วอีกเหมือนอีกฝั่งเขาจะรู้ใช่ปะเราก็ เดินออกมาฟาร์มมังกรเล็กเลยทุกคน เนี่ยช็อตนี้คือเราใช้ทำการใช้ skill 2แล้วก็ skill 1แล้วก็ ulti ใส่เซฟิล่า เพราะว่าเซฟิล่ามันแค่เลเวล3นะ แล้วก็ เราใช้ skill 1กับ skill 2เนี่ย เพราะว่าจะทำให้เข้าประชิดศัตรูได้เร็วขึ้นนะทุกคน เราหวังผลจากการใช้ ulti นะ เพราะว่า ulti เราเนี่ยแรงมาก เนี่ยช็อตนี้คือเรานัวได้แล้วก็นัวนะ เพราะว่า skill 2ของแพนด้า มันจะเพิ่มเกราะให้เรา แล้วก็ มันจะดูดซับ damage ได้ประมาณหนึ่งอ่ะมันจะดูดซับ damage มันจะป้องกัน damage ได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็มันจะเด้งเลือด ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะ skill 2แพนด้าแล้วก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งติด mini stun ด้วย ก็คือติด stun เล็กน้อยเนี่ยเรากด2เข้าไปแล้วก็ ulti ปรับหาย2เลยนะ ก็แพนด้ายืนเลนเนี่ย แพนด้ายืน offlane ปกติมันก็แรงอยู่แล้วนะ แต่นี่เป็นแพนด้าป่าแล้วออกดาบฟาร์มมาด้วยแรงกว่าอยู่แล้วนะทุกคนนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันเข้าประชิดตัวยากนะ แล้วก็มันเล่น late game ยาก เพราะว่าช่วง late game ใช่ป่ะ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะรวมกันแล้วเราแบบว่า ตัวเราอ่ะมันจะเข้าไปล้วงอีกฝั่งหนึ่งยาก ถ้าเข้าพลาดก็คือตายฟรีๆนะทุกคนนะแพนด้าไม่มีอะไรมาก พอเสร็จปุ๊บก็ เอามาเอามังกรแล้วก็กลับมาเอา creep เลน creep ในหลุมของเรานะทุกคนนะ รอจังหวะกระโดดนะ แต่ช็อตนี้ก็กระโดดว่าวแต่คือไม่เป็นไรนะ เพราะว่า อีกฝั่งหนึ่ง skill หมดไปแล้ว อันนี้คือเป็นคำแก้ตัวนะ ที่จริงก็โดดว่าวแหละ เนี่ยช่วยเพื่อนนะ กด2แล้วก็ตีเห็นปะ เพื่อนรอดเพื่อนรอด กด2แล้วก็ตี อย่าลืมนะทุกคน หลังจากกด skill ทุกครั้ง ไม่ว่าจะ skill 1หรือว่า skill 2ให้เรากดตีธรรมดานะ มันจะได้ damage สูงสุดนะทุกคน กด2แล้วก็ตีธรรมดา กด1ตีธรรมดา แล้วก็กด1ตีธรรมดา skill หนึ่งเนี่ยมันจะใช้ได้2ครั้งนะทุกคน หลังจากใช้แต่ละครั้งอ่ะมันจะกดตีธรรมดาได้ เนี่ยกระโดด ปั้งโอ้โหว้าวครับช็อตนี้ตัดออกนะตัดออก อากาศตัดไปลงคลิป เนี่ยเดี๋ยวเราต่อได้เลย เนี่ยทุกคนเห็นว่า มันดวลเดี่ยวได้ดีเลยนะแพนด้าเนี่ยแล้วก็ยืนรับ damage ได้ประมาณหนึ่ง เนี่ยเห็นปะ คือแต่คือเราต้องรู้จังหวะเข้าจังหวะออกของตัวเองนะทุกคนนะ เนี่ย อันนี้คือเราไม่ได้ ulti ว่าวนะเราตั้งใจ ulti ว่าวเพราะว่าเราจะ เข้าไปชิดตัวมัน ไงล่ะ อันนี้จริงๆนะทุกคนคือเราจะ ulti เพื่อที่จะทำการไปชิดตัวมันนะแต่คือ skill 2ก็ได้แหละไม่ต้องลงทุน ulti กันนั่นแหละได้หมดอะ พอมีโอกาสเอา Dark Slayer ได้เราก็เอานะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝั่งมันโผล่กลาง2คนแล้วก็โผล่ซ้าย ยังไงแล้วก็คุมได้นะต่อให้มันเข้ามาเนี่ยเราก็ บวกแม่งเลย เล่นแพนด้าป่าเนี่ยทุกคนถ้าเกิดเรามาคนเดียวเนี่ยเราพยายามหาช็อตในการดักพุ่มไว้นะ เพราะว่า เราไม่ได้มี flicker ใช่ปะล่ะเราก็ต้องดัก ช็อตนี้คือเราอย่าเพิ่งเข้านะ เรามีโอกาสตายได้นะรอ carry มันมาก่อน กระโดดแม่งเลยปรับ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 ตายหมดไหมโอ้โหช็อตนี้ตายเองว่ะตายช็อตนี้ตายนะไม่รอด แลกได้ไหม ปรับโอ้โหไม่ตายเชี่ยมันเกือบตาย2คนเลยนะตายหมดเพื่อนเก็บ เพื่อนเก็บงาน ไงทุกคนมันเป็นแผนนะ ช็อตนี้เป็นไงได้หมดเลยคุ้ม ฝั่งมันตายสี่โคตรคุ้มเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เรา3-1นะ1 รุม 3นะเมื่อกี้คือเกือบจะเก็บหมดได้แล้วนะ แต่คือ damage มันไม่ไหวจริงนะ แต่ถ้าติด critical เนี่ยแม่งก็อาจจะเก็บหมดได้นะแต่คือดวงซวยด้วย พอเกิดปุ๊บเราก็รีบไปเติมเพื่อนให้ไวที่สุด โดยการที่ใช้ skill ในการเคลื่อนที่นะก็คือ skill 1กับ skill 2นะ เพื่อที่จะทำการเติมเพื่อนให้ไวที่สุด เนี่ยโดดปังโอ้โหแม่งว่าวเรียบร้อยตายแห้งว่ะ เนี่ยแต่ตัวเราค่อนข้างแพ้ไอตัวใหม่นะเพราะว่ามันล็อกขาไงทุกคน ช็อตนี้ก็ตายไปอีกหนึ่งตัวนะ
Just take a breather.
ก็อันไหนที่เราพลาดก็เราก็จะบอกว่าพลาดนะทุกคนนะ เมื่อกี้คือหิวไปด้วยแหละทุกคน ตาลายไงหน้ามืดตามัวเห็นแบบ เป็นแพนด้าป่า damage เราแบบ บางทีเรานึกว่า damage เราแม่งพอที่จะเก็บอีกฝั่งได้หมดทีมแน่ๆเลยแต่คือความเป็นจริงคือไม่นะทุกคน คือเราไม่ควรเล่นหิวเกินไปนะ ควรที่จะ เล่นไปตามระบบของมันนะเล่นไปตามระเบียบ ก็คือถ้าเพื่อนตายหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะถอยกลับมาตั้งหลักก่อนนะแบบ ไม่ใช่แบบว่าเข้าไปตายทีละคนตายเพิ่มตายเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกับการโยนนะ แพนด้าเนี่ยทุกคนไอเทมชิ้นที่5เนี่ยใครจะออกเป็นคิหรือว่าเป็นดาบแดงก็แล้วแต่นะ เนี่ยคือ เราเป็นตัวที่เก็บ carry ได้ดีมากแล้วทุกคน แล้วก็พอเราฆ่าได้แล้วใช่ปะ เราก็ถอยออกมาก่อนหน่อยนึงถอยออกมานิดนึงเพื่อที่จะ ตั้งหลักนะแล้วก็เข้าไปนัว fight ใหม่เข้าไป team fight กับมันใหม่ เกมนี้อีกฝั่งเป็นเซฟิล่า roam ด้วยนะเขาค่อนข้างเล่นยากนะทุกคน เนี่ยโดนเรากระโดดทีนึงก็ครึ่งหลอดแล้วนะ นี่ขนาดแบบว่าเขาออกของแบบว่า ออกของแท้งมาแล้วเนี่ย ตัวแพนด้าป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ damage รุนแรงเลยนะแต่คือเราต้อง รีบเล่นช่วง ต้นเกมกับกลางเกมให้ได้นะทุกคนก็คือต้องรีบ ไล่ gank เลน carry หรือไม่ก็ ไล่ฆ่า mage ฝั่งมันนะ เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบตั้งแต่ต้นกับกลางเกมนะแล้วก็เราก็ต้องรีบจบเกมให้ไวนะเพราะว่าช่วงเลนเนี่ยทุกคนแพนด้ามันจะเริ่มแบบว่า ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะนอกจากต้องดักพุ่มดักฝั่งตรงข้ามอ่ะ ก็นี่นะ Commander 2ก็ MVP นะเดี๋ยวไปดูกันนะว่า damage กี่เปอร์เซ็นต์34นะก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคน อันนี้เกมประมาณ12นาทีก็ถือว่า ไวเฮ้ยไม่ใช่ดิเกม10นาทีนิดๆ เกม11นาทีไม่ถึง11นาทีแต่คือเวลาอัดมัน12นาที ก็ประมาณนี้นะทุกคนฆ่าไป13ตาย9เฮ้ย13ตาย2 assist 9สังเกตนะว่า ฆ่า13ตัวแล้วก็ assist 9ก็คือ score kill 26เนี่ยก็คือ มีผลมาจากเราเกือบทั้งหมดเลยนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน